ฉันยังคงสวยอยู่ใช่ไหมฉันไม่ใช่คนขี้แพ้สักหน่อยทุกคนยังรักฉันอยู่ใช่ไหม <c oughs> พ่อในที่สุดก็เดี๋ยวนะที่นี่มันไม่ใช่ห้องของี่นาะมาทำอะไรที่ห้องของฉันเออชิบหายละเข้าห้องผิดไปดีกว่าผีสั่นเปิดนี่มันเออนี่ดาเดี๋ยวเรากดสิ โอเคล็อกซี่ฉันมีอะไรจะให้เธอแล้วนะสายมันเยี่ยมมากเลยเฟรดดี้เม่ว่านายจะเป็นซูเปอร์สตาร์เท่าไหร่ในก็ฮี้ย่ามันเดิมโอ้ขอโทษเลยนะเกลกอรี่แต่ว่าเพื่ะที่จะหนีออกจากพิซซ่าเพ็กเราจะต้องจัดการหลายเรื่องที่นายก่อไว้ที่นี่ให้มันถูกต้องซะก่อนฉันพูดถูกไหมโอเคกับพีอดิเอ๊ ระวังปากไว้หน่อยนายเริ่มก่อนนะเ้าหนักสองร้อยปอนด์่อจะขยี้นายแค่แต่ข้างเดียวก็ได้นะกิริเราทะเลาะจะไปดีกว่าเฮ้เฟรดดี้นายรู้จักเพลงนั้นไหมไวุ่นโกโกวา <c oughs> คงรู้จักแล้วมั้งปอมปอปอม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  ให้เกโกรี่ได้ทำอะไรของนายนะเฮ้ยชานสายตา <t> ชานมองไม่เห็นชานเป็นเพื่อนนายพระดีนายอยู่ไหนเออเออโอ้เกโกรี่อ๋อพีอ่ดี่เขาเกืก่แล้วนะยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉันโอ้ใหม่นะที่นี่มันเออหน้ากลัวชะมัดเลยอ่ะเกโกรี่เราคนกลับกันเถอะนะ จะลองถามดูนะเฟรดดี้เออคุณเวนนี่ถ้าจะไปไหนไม่ได้ฉันมีเกมให้เล่นนะฉันว่าเราต้องไปกันแล้วล่ะเนอะเฟรดดี้เออเขาโอเคไหมไอีกูรี่ฉันว่าพวกเราไปกันเถอะนะเออขอบคุณคุณแวนนี่เออไปเฟรดดี้ได้ล็อกดาวน์อยู่ไม่ใช่เหรอ เออคุณยองวนิซ่าคือว่าผมกำลังร้องเพลงมาแล้วลูกชายชุดก็กวัวที่ดูอยากได้จ,จ้ะฉันสั่งพิซซ่านะแมงไม่ดีหรือไงฮะเกโรรี่มีอะไรก่อนแดกไปเถอะนะโอ้นี่หมอนกองของขว,วัญห้า